ขอกราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวแอไชยบุรีอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่บ้านนะบ้านห้วยทองเนาะ เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ พอดีมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาส มาก็เลยสัมภาษณ์เฮือนคนใกล้ๆกันนี่แหละเนาะเพิ่นก็ ครอบครัวทุกข์ยากหลาย เดี๋ยวเฮาสิพาไปรับชมมาหยังเนาะว่าเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะเดี๋ยว ไปพ้อกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่จั่งใด กินจั่งใดนะ
จะหาบ่มี เฮ็ดตัด ตัดหญ้าผมมา
สบายดีเอ้ย
สบายด
สบายีดีนะ เดี๋ยวค่อยขออนุญาตขึ้นเฮือนได้อยู่บ่เนาะ
ได้นะ
ได้
ได้เนาะ
คุณโบทออกเลยนะ
เรื่องกว้างๆเลย
<laughs> เออกวางนะ
ได้อยู่
เดี๋ยวย้อนบอกกว้างเขาลอยแค่นั้นเลยล้มแล้ว
เพิ่นเอาขนมให้ฮะ
ขอบใจเด้อ
ก็ต่อกันเลยเนาะพอดีให้น้องเพิ่นใส่ส่งใส่หยังเนาะ เดี๋ยวให้นางไปนั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
ให้น้องนะ
ปั่นน้องอันนึงปั่นน้องพงนึง
เอื้อยชื่อหยังเนาะเอื้อย
คุณนางปื้อ
เดี๋ยวนะเพิ่นอายุเท่าใดเอื้อย
30
30เนาะ เอื้อยอยู่กับไผแน่
อยู่กับผัวแล้วทั้งสองผัวเมียแล้ว
แต่ว่าที่เอื้อยอยู่นี้เป็นดินเขาบ่หรือ
เออก็เป็นดินเขาเฮายังบ่มีเงินให้เพิ่นมาเฮ็ดให้เด้บัดกับทองกับทองเฮาก็บ่มีหยัง ยังบ่มีอยู่ซะว่าอยู่ดินรวมเพิ่นแล้วเพิ่นให้ออกบ่ได้เฮาก็ออกให้ได้
แต่ก็มีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
บ่มีแล้วให้นาค่ะ
บ่มีเนาะ บัดพากัน ทำมาหากินกันจั่งใดซะ
หาซื้อกินแล้วหาของมากิน เราบ่มีก็หาของหมู่
เป็นตาสงสารเพิ่นหลายเนาะ
หาของเฮือนนั่นเฮือนนี่แล้วหมู่ให้ก็กินหมู่ให้แล้วก็ยาเฮ็ดได้
มาละมาจ้ะ
แต่ผัวเจ้าได้ซะไปไส
ผัวเฮาหาผู้ไปจักไปเฮ็ดนั่นก็ไปตำเพลงเขานะ
ไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้า
ไปเฮ็ดเวียกช่วยเขาเขาให้ข้าวมื้อละถ้วยมื้อละใดก็เอามาชูลูกชูเมียให้ละกิน พอได้กินข้าวนำเขาละ
ไร่นาตะกร้าก็บ่มีจักเม็ดเลยบ่
บ่มี
บ่มีเนาะแต่ว่าพ่อกับแม่ได้ยังอยู่บ่
พ่อกับแม่ก็อยู่บ้านเพิ่นพู้นแล้ว
เจ้าเป็นไผบ้านนี้บ่
แม่นแล้ว
โดย แต่บ้านเจ้าแท้ๆบ้านหยังซะ
ปู้ ลงเห็นพระลานพู้
ไกลปะโทเนาะเพิ่นก็ได้มาเอาผัวอยู่บ้าน
จ้า บ้านห้วยทอง
ห้วยทองเนาะข้อยก็อยากติดกัน
ห้วยทองกับนาทองอยากคล้ายๆกันอยู่
เออคล้ายๆกัน
แม่นๆๆ ข้อยก็ขึ้นไปบ่อยอยู่แถวพะลานเนาะ พอดี
แม่จีแกะให้แม่
ก็เลยว่า ญาติมาทางนี้แน่ว่าเผื่อมีอันคนทุกข์ยาก
แม่จีแกะให้ แกะให้มาแม่แม่
นะ
มันก็ยากหลายไปใช้ก็ยาก
อืม
ถึงว่ายากยังผลิตลูกตลอด
อืม ถือผ้าได้จักเดือนแล้ว
เฮาฮะ
โดย
7 เดือนปลายแล้ว
7 เดือนนะใกล้สิออกแล้วนะจ๊ะ
อืม อืมอืม พ่อ
แซ่บอยู่บ่นาง
หา
ถาม
แซ่บบ่
คน
ตอบเพิ่นเลยแซ่บแล้ววะ
อันนี้
บอกเพิ่นให้เพิ่นถามฮะ
พ่อ
บ่าวถามแซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่เพิ่นว่า
เสร็จว่า
แซ่บบ่แซ่บ
เออบ่าวถามลูกกันให้แซ่บบ่ลู
แซ่บแล้ววะ
<laughs>
ก
แซ่บแล้ววะ
ครับ
อืม
เข้าโรงเรียนแล้วบ่เนี่ย
ยังก็อายุยังบ่ถึงเลยวะ
ยังเนาะ อายุเท่าไหร่นะ
อีนี่ฮะมันได้ฮอด7 ปีแล้วบ่อีนี่มันเตี้ย
อื
7 ปีมันก็ฮอดกำหนดตั้งแต่6
ม
ปีแล้ว
เพิ่นให้เขาเพิ่นเว้าเข้าโรงเรียนป.0
อืม
อะก็มีปอกเขียนอยู่เด้เฮียนก็เฮียนฟรีส่งเข้าแล้ว
ก็ให้เข้าแล้วมันบ่ไป
ไปเรียนโรงเรียนไสน่ะ
ในบ้านนี่แหละ
ให้บ่มือลงออก
อืม
บ่มือปุ้ม
อืม
โอ้น้องแม่บ่มีเงินเลย
บ่มีสอบบ่มีปึ้มนางลองขอดู
ขอน้ำบ่าวแม่
ขอนำผู้ใหญ่ใจดีหลานขอ
อืม อืม
ขอแน่
แน่ปึ้มหัวนึง
ขอแน่
เนี่ยขอแน่ <laughs> ตามภาษาเด็กน้อ่ย
ค่อยขอแน ล่ะว่ะ
ว่าดีๆเร็วนาง
ค่อยขอแน่
ค่อยบ่มีล่ะลูก
ขอหยังเด้
ค่อยบ่มี
เขาบ่มีปึ้ม
อ่า
บ่มีปึ้มบ่มีสุด
มีปึ้มไปโรงเรียนล่ะลูก
อืม
นักเรียน
อันนี้เบิ่งไปโรงเรียน
บ่มีสุดขาว
อืม สองอย่างนี้บ่อยากได้น่ะเนาะ
บ่หลายดอกเลยเอาแต่ปึ้ม
อยากได้หลายกับแม่บ่มีเงินแหละ
โดยก็น้องเพิ่นก็อยากได้ อุปกรณ์การเรียนแหน่เนาะ ถ้าผู้ใหญ่ใจบุญได้เห็นคลิปนี้ก็อยากช่วยเหลือน้องเพิ่นก็ติดต่อหาบ่าวแอไชยบุรีได้เลยเนาะ
เออบอกว่า
เพิ่นก็อยากเข้าโรงเรียนแหน่ แล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีเงินมีคำบ่ปานใดเนาะ
อ๋อ บอก
เพิ่นก็หาเช้ากินค่ำ
เมื่อวานนี่ก็ไปมัดข้าวช่วยอ้ายผัวก็ได้
ครับครับบอก
อืม
เพิ่นตักข้าวให้2ถ้วยมาม่ากิน
อืมก็ดีกว่าบ่ได้
อืม
ดีกว่าบ่ให้ไปหาว่า ขอกินน้ำหมูนี่ล่ะ
อืม
ก็เพิ่นตัดอ้อยก็บ่ได้ตัดล่ะ
เอ้าปิดระบบอ้อยพัน
ฝนตกก็ หัวหน้านั่นว่ายันรถขับบ่ได้ยันอ้อยเพิ่นเสียดิจ้ะเพิ่นก็บ่ให้ตัดล่ะ
เออ
แข็ง
เฮ็ดได้จ้ะ
ตกแรงอีกแล้วจังได้ตัด
หาขอกินน้ำหมูนี่ล่ะศึกษาได้มีทางหา
อืม เดี๋ยวค่อยขออนุญาตถ่ายรอบๆเรือนนี้ได้บ่ใน
นี่มา
ได้
เรือนทั้งในเรือนในซานเนาะ
ได้
ได้เนาะก็ขอ อนุญาตจากเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยว เราสิถ่าย อันนี้ก็เป็นเรือนครัวของเพิ่นเนาะ
ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเอวทรงมาทางนี้
อยากไปก็ยากนี่แหละบ่มีพอลูก
เป็นเฮือนครัวเพิ่นก็ไว้
กับปลียินโปโลใกล้ชิดจาก5คน6คน
ตักอยู่ตักกินเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ
แล้วจะคน
แค่แต่อีแม่แล้วว่าเห็นอีแม่ไปทีเดียว
เจเจตูนบ่
ประตูนบ่ได้
ไป
ประตูนให้ได้
ตูนนี่
เออ
ตูนช่วย
นี่ก็เป็น บ่อนเพิ่นดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ
ถ้าไม่ เท่าทองดำอยู่กับสิพาไปหาไม่เท่าทองดำแต่ว่าไม่เท่าทองดำเราเสียอะไรดิ เสียประมาณ4 เดือน
อันนี้ก็สิเป็นในเรือนของเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่กับลูกกับผัวเพิ่นเนาะ ขออนุญาตเด้อเอื้อยเด้อ
เออเข้าโลด
ก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ว่าหลังคาเพิ่นนี่ถ้าฝนตกฝนหยังมันรั่วอยู่บ่เอื้อย
หัวแล้ว
รั่วเนาะ
เปียกหมดแถวนี่ฮะ
อืม
เฮ็ดได้มีอยู่เต็มทุกนี่ล่ะ
โดย นี่ก็จะเป็นหลังคาเพิ่นแล้วก็
หลายหลังแล้วก็
เวลา
เบิดบุญเด้เนาะ
ฝนตกฝนหยังก็เพิ่นก็
ซอยเฮือนย้ายยังเหลือเฮือนลูกไผ่
คะแนน
สิเปียกหลายเนาะ
แต่ย่าดอกง่ายว่าเราเข้าเราหาบ่ได้
เวลาฝนสาดฝนหยังมันก็สิเปียกหมดบ่อนอยู่บ่อนหลับบ่อนนอนเพิ่นเนาะ
เจ้าหาได้
อยู่ป้าเลย มี
ไม่ใช่ว่าสิไปเก็บข้าวประเทศไปเกาะข้าวบ่ยาย
เอารูปไปจะคือว่าหล่อได้ใช่นี่
ไม่ใช่
หูผัวค่อยนี่แหละ
นั่นล่ะ ป๊าดโตหล่อคักเลย
หูแต่งแต่พอเดียวไปทำงานแต่พอมีลูกพอเบาเอ้ย
อ
พือเดียวเฮ็ดบัตรนี่อยู่ไทยนี่
ม โดย แต่ก็เคยไปไทยเนาะ
เคยไปก็บ่ได้อีหยังคือเดี๋ยวนี้แบบนี้เด้ได้จ้ะ
เอาง่ายๆว่าพอแต่ได้เหยียบดินฝั่งไทยเขา
อืม
เออ
ส่งตัวตีกลับ
พอได้ไปชื่อมันชื่อ
เป็นหยังเขาส่งกลับบ่
เขาส่งกลับเพราะว่าตอนช่วงนั้นเขาเจ้าลักไป
เขาส่งมา ลักไปเด้วันนี้เขาละกักมาส่งมาไปสิพอได้เงินได้คำไปจ้ะ
สิแม่นแล้วเนาะ อืม
ไปกับเขาตัวง่ายๆกับเกือบ
ไปเสียเงินเนาะ
ไปเสียเงินมาก็เสียเงินอีก
เสียเงินบ่ได้
เอ้าบ่เสียได้เสียหัวเทือน
<laughs>
อ้าวบ่ คนเฮาก็ได้
แล้วก็บ่ได้ไปไทยเลยบ่
ถือผ้า บ่ได้ไปเลยถือผ้าอีนี่แหละมาก็ส่งมา
อืม
เหรอ
ถือผ้าอีนี่นะ
ผักน้อยๆนี่เด้
ไปน้อย
โอ้น้อยๆนี่ก็อยู่พี่ล่ะ เห็นเขาว่ามืออยู่คำป้านี่เห็น
อืม
เมื่อคืนนี้เอ๊ะเมื่อคืนจักเป็นจัก ดกกลางคืนก็บ่นอน
โอ้ธรรมศาสตร์เด็กน้อยเนาะอากาศเปลี่ยนบ่อยู่ดีนี่กระตุนกระตุ
โคตรนะว่า
เดี๋ยวค่อยขออนุญาตไอ้ถ่ายรอบๆเรือนหน่อยเนาะ โดย นี่ก็เพิ่นว่าสิเป็นดิน เพิ่นปั้นให้เนาะก็สิประมาณ หลักนี้ หลักตัวนี้เนาะ ที่เพิ่น
ลงเฮือนแล้วเบาเพิ่นมาให้
ตากผ้าห่มแล้วก็สิมา หา เสานี่ แล้วก็แหลมไปพุ่นเนาะ แหลมไป บ้องเพิ่นปลูกไอ้หัวสิไคหัวหยังเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าราคาว่าเท่าใดเนาะ เพิ่นก็อยากได้ดินเนาะแต่ว่า อันนี้ก็สิเป็นดินของเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่าเอื้อยเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่หนีมื้อใดก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็จั่งใดก็บ่าวแอก็ขอให้เอื้อยมีดินแล้วก็มีไฟฟ้าใช้เนาะ ทางหน้าได้เอื้อยฮอดไสนี่ ดินด้านหน้าเพิ่นให้ฮอดไส
เอาหอบยาวไปนี่ละ
เออแต่ว่าฮอดหัวแม่นบ่
นั่นแล้วเก็บหัว
โดย แต่ว่าก็สิประมาณนี้เนาะที่บ่อนเสา ที่เพิ่นตากผ้ามาแล้วก็สิประมาณมาหาแอ่งนี่เนาะ แล้วก็ไปฮอดพุ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่บอกราคาเนาะ ว่า ราคาเท่าใด ก็ขอให้เอื้อยมีที่มีทางอยู่ก็แล้วกันเนาะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเห็นก็อยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นก็ติดต่อหาบ่าวแอได้เลยเด้อ ก็หลังจากสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นแล้วเนาะบ่าวแอก็ฮ้อนหลายเนาะตอนนี้ก็ มันมืดครึ้มฝนแน่ บ่าวแอก็ฮ้อนเหงื่อเต็มเลยตอนนี้ ก็หลังจากเราสัมภาษณ์เบิ่งเอื้อยแล้วก็เป็นตาสงสารเบิ่งเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อาศัยดินเพิ่นอยู่ก็มาอาศัยอยู่กับลูกกับผัวเพิ่นเพิ่นว่า แล้วทีนี้ก็เราสัมภาษณ์เพิ่นเสร็จแล้วก็บ่าวแอก็สิได้ขอตัวลาแล้วเนาะ ว่ามื้อนี้ก็ฝนสิตกแล้วบ่าวแอก็เดินทางมาไกลแน่ ก็บ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ